คางดำ เสร็จจากตกกระสูบก็มาหาพวกหมอคางดำต่อ เขียวแวว มีที่ตัวดี นี่ สวยเลย ฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นลงไป โอ้ยเอ้ย โดนด้วย โดน ตัวดีตัวนี้ ตัวสวย โดน สวัสดีผู้ชมนะวันนี้ก็ มาตามล่าหา ปลาหมอคางดำกันอีกแล้วนะ นานๆจะได้แวะมานะครับ แถวบ้านแพ้ว ก็ยังพอมีอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ก็แปลกนะยังมีบางที่บาง คลองนะครับ ยังบอกว่าห้ามยิงนะครับทั้งๆที่ปลาหมอคางดำนี่มันก็เป็น เอเลี่ยนสปีชีส์ที่ เขาจะกำจัดกันนะแต่ก็จะมีไอ้พวกหัวแบบว่า ไม่รู้อีโน่อีเน่นะ จ้องเราจะบอกปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงนะครับ สัญญานะครับพวกนี้ เขาจะออก ตรงนี้แม่จะเลี้ยง ก็ไม่รู้วันนี้จะได้กี่ตัวนะก็ทำลงไปนะครับดูกันไปว่าจะได้กี่ตัว แต่ตัวใหญ่นี่ไม่ค่อยมีหรอกนะเท่าที่ตาเห็นเนี่ยก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ไม่เหมือนครั้งก่อนนะครั้งก่อนนั้นมันน็อกนะครับ ของตะขำโอ้โหตัวแบบว่า สายเท่ากับปลานิลเลยนะตัวครึ่งโลเงี้ยหมอคางดำโคตรจะใหญ่ ก็ลุ้นกันนะว่า คลิปนี้จะได้สักกี่ตัวเชียวหมอคางดำ ดูแล้วมีแต่ตัวเล็ก โถ่เอ้ยอุตส่าห์เรียกมาทางนี้ยังกระโดนอีกเนี่ย โดน มาหยุดนิ่งเลยนะ ว่ายมาใต้น้ำขาวขาว โอ้ข้างดำอีกแล้ว เอเลี่ยนสปีชีส์ จัดซะหน่อย ตัวดำเลยอะปล่อยก่อนเดี๋ยวเข้าไปดู กระเถิบมาอีกนิด มองไม่เห็นแล้วว่ะ เฮ้ยหลายตัวเลย ตรงนี้ไซส์ดีอยู่ ไปดูไซส์ดีๆสักตัว สอนให้ดูผม เชี่ยเอ้ย โดนด้วย มดกัดพอดี มดแดง เพิ่งเห็นผู้ชม รังมดแดงอยู่ข้างหน้ามองไม่เห็น เอาไว้บอกทำก่อนรีบเอาขึ้นมา เดี๋ยวรังมดแตก ยุ่งเลย นี่ตัวดีเว้ย อุ้ย มีที่ตัวดี นี่ สวยเลย ฝั่งโน้นเลย มองไม่เห็นมด ดูมดดิ โดน ปลานิล มายังไงวะ เฮ้ยถึงจะบอกเขาดำวะ ว่าปลานิล ดำมาเลย ตัวสวย ปลานิลนะ นี่ 4-5 ขีด ให้กำลังกินเลยปลานิล เห็นดำๆอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยว หมอคางดำหมอคางดำนี่ว่า มันมีตัวหนึ่งอยู่ใต้น้ำมันไม่รู้ปลาอะไร แล้วก็ลอยปากอยู่ โดน โดนไหม น่าจะโดนนะ โดน หมอคางดำ นะสุดพอดี นี่หมอคางดำ เนื้อขาดเลย ตัวดีตัวนี้ หมอคางดำ มาแล้วปราบ นี่ผู้ชม ปลาหมอคางดำ เสร็จจากตกกระสูบก็มาหาหมอคางดำต่อ เจียวแวว โดน ตัวสวยอยู่นะ พอไก่ตัวฟังกันนู้นเลย ปลาหมอคางดำอีกแล้ว <laughs> ตัวอ้วนดีจัง หมอคางดำ